หนองหญ้าม้าครูลูกศิษย์ครูก๊อต
พี่แมว โทรศัพท์แอชชับเราแกะ แบตหมด
แมนครับ
อยู่แล้วแหละ
โอ้โหน้องย่ามาพี่คาดพี่แมว สุดยอดเลยพี่เตะหนักเหมือนเดิม
ได้ตัวชงดี
กลับมาอีกแล้วนะ กลับมาอีกแล้วนะกลับมาสร้างสีสันอีกแล้ว เป็น เอฟ ซี มาตั้งนานนะห่างหายคือแบบผมไม่ไม่รู้เหมือนกันใจหายอ่ะ ช่วงที่ใส่แต่ชุดอย่างเดียวอ่ะ วันไหนจะมาเดินสายไม่เห็นสักที สวัสดีทุกท่านนะเข้าสู่เกมอีกครั้งครับ พบกับอีกหนึ่งคู่ครับปอนโอ้โห นะฮะคู่นี้ เตะดีมากเลยครับผู้โชคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ
พูดดังๆหน่อย
กดดันครับกดโอ้ อีหลีพี่ชม ผม โบเสือผม บ่ได้ลงสนามเถื่อว่าที่นี่มาตีผมอยากอายคนเดียววีตีขามบ่ขามโอ้ยเป็นมันซ้อมกับซ้ำครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมนะฮะฝากแชร์ด้วยนะครับ
มันก็เป็นหนังสือ อีหลีเด้มันบ่คือลงสนาม
นะครับ ดีเจโจโจ้นะฮะเป็นผมเป็น เอฟ ซี มวยน้อยหัดเดินนะฮะ สามต่อสองครับ มาดูเกมเสิร์ฟของน้องปื้มโยงหลังไปว่าไงลูกนี้ เยาวชนหนองย่ามาโอ้โห เตะพลาดครับลูกนี้นะฮะ อืมนะครับ เตะไม่โดนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ สวัสดีน้องอาร์มครับสวัสดีครับ น้องนนท์น้องอาร์มครับคู่นี้นะฮะ ต้องบอกว่าบ้านอยู่ไกลนะฮะกลับเร็วเป็นปกติธรรมชาตินะฮะโอ้โหเยาวชนหนองยามาลูกนี้ โอ้โหกระโดดขึ้นได้สูงจริงๆครับ
มนุมูล
แล้วก็กดหายนะฮะลูกศิษย์ครูก๊อตนะฮะ
ฟังแมวโม้หน่อยครับ
ครูซีเก้นะครับ
แมว ฟังแมวโม้หน่อยครับอันนั้นไปตอบคอมเมนต์เลย ตอบคอมเมนต์หน่อยนั่น
สามต่อสี่ครับหยอดมาว่าไงปื้มโคราชเดินสายจากโคราช
ก๊อฟอนุอนุกุล
อ้าเข้าให้นะโหย นะครับ
ก๊อฟอนุอนุพลอ่ะ
ลูก จบจาก
ใช่ครับ
จบจบจากโรงเรียนกีฬาสุพรรณไหม ปื้มโคราชน่าจะใช่นะ ห้าต่อสามครับ ไอ้เสื้อดำสดอิหลีโอ้โหต้องบอกว่าน้อง ปื้มและปอนนะฮะ เยาวชนหน่อยโอ้โหลูกนี้อืมเตะหนักเตะแรงเหมือนกันแหละครับไม่ได้รับแล้วครับถ้าแบบนี้นะฮะ คือ
ถ่ายเสร็จไปหากินข้าวนะครับ
ถ้าเกี่ยวได้ก็สุดๆแล้วครับนะครับ
มีเงินสดมาไหมนี่
สดก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวโจโจนะ
เตะได้อยู่
หิวข้าวแล้ว
สี่ต่อห้า
ไม่ได้กินข้าวเลย
ตัดหน้าซ้ายว่าไง น้องปื้มยกง่ายๆตีหัวลูกนี้โอ้โห โอ้โหเหลี่ยมหัวก็มีนะครับ คู่สองพี่น้องนะครับโชคชัยนะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ
สงสัย
หกต่อสี่
ตาลายเตะไม่โดนใช่ครับพ่อนะครับ
แพ้ได้ฮะ ปื้มตัดเข้ากลางว่าไงยังอยู่ครับโยกเข้ามาเยาวชน
คือ โอ้โหยกอย่างนี้
เอาอย่ามาโอ้
คือมันฝั่งหนึ่งมันมีสองหลอดฝั่งหนึ่งมันมีหลอดเดียวนะครับ
ไปแลกกันดีฮะเจ้าหลิวนี่ กลับบ้านเร็วนะหลิวนะบ้านอยู่ไกล
ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับคุณพ่อนะครับให้ทีมงานน้องๆนะครับหนองยามาพิฆาตได้ดูกันด้วยนะครับ
ครับผมปทุมรัฐนะ คือ คู่นี้ต้องบอกว่า เป็นคู่สองพี่น้องแล้วก็ซ้อมด้วยกันบ่อยแล้วก็เจอกับของดีของเมืองร้อยเอ็ดแหละครับ โรงเรียนกีฬาหนองยามานะครับต้องบอกว่าเทศบาลหนองยามาไม่ธรรมดานะฮะ ได้แชมป์บ่อยมากนะครับช่วงนี้นะครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์ซีเก้นะครับแล้วก็ ลูกศิษย์ของ อาครูก๊อตนะครับ
ไม่รู้ว่าของผมชัดไหม
ฝั่งทางนู้นก็เป็นสายเดิมพันนะครับ ขออนุญาตเลยครับ ตัดหน้าสายมาว่าไงน้องปื้ม ยกเข้าไปปอนอ้าวโห ลูกนี้ ชมรมตะกร้อโชคชัย เดินทางมาจากโคราชถ้าไม่มี ของเล็กๆน้อยๆติดมือไปก็โหขาดทุนแล้วครับ นะครับสองพี่น้องคู่นี้
เดี๋ยวจัดการเอง
สดมาก
จัดการผู้โชคเองเลย
โอ้โหจะหยอดลูกนี้จะหวังผลเป็นแต้มเลยครับแต่ไม่ข้ามครับน้ำหนักมันขาดนะฮะ หกต่อเจ็ดครับยังไม่ห่างนะครับเบียดคุกกี้นะฮะ ปื้มว่าไงยกดีเหลือเกินลูกนี้ปอน โอ้โห สดจริงๆครับ ตัวเตะนะฮะแล้วก็ตัวยกทั้งคู่ไม่ธรรมดาฮะดีกีนะครับ ฝั่งทางนี้น่าจะผ่านเดิมพันมาเยอะกว่าครับก็ได้กระดูกนะฝั่งทางนู้นสดนะครับเป็นเยาวชนแล้วก็นักเรียน โรงเรียนกีฬาด้วยนะครับ เปิดครับยกเข้ามา หนองยามาโอ้โหลูกนี้ เตะได้สวยจริงๆครับ นะฮะ ไม่มีบล็อกนะครับแต่ว่าเตะฉีกหนีบล็อกนะฮะ มันเตะฉีกหนีบล็อกแล้วครับ เตะได้สวยมากครับโอ้โหเปิดครับน้อง ปื้มยกบอลโอ้โห อันนี้คู่รอบไหนนะ
ครับเอาเดินทางปลอดภัยน้อง
โอเคโอเค
แล้วก็นาใช้งานบริการไหม
เตรียมเตรียม ครับคุณโชค โชคดีครับ
เอาเดินทางปลอดภัยครับ
ครับ รอบไหนเนี่ย
มาเอาคิวเลยนี่นะเราสี่ทีมสุดท้าย
เอาสี่ทีมทำไมเตะบ่อยจัง
เอาก็คู่เมื่อกี้แล้วก็คู่นี้ไง
อ๋อพี่แมวแล้วเขาชิงไหม อื
ไม่
ม
ที่ว่าลงไปนั่นนะคือถ้าใครแพ้เนี่ยไอ้ตกรอบไปถ้าใครชนะเข้ารอบสี่ทีมไง
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจแล้ว
มันคนละอย่างอันนี้คือรอบสี่ทีมสุดท้ายนะไม่ไม่
โอเคโอเค
คนละอย่างกัน
ต้องบอกว่าถ้าไม่มีตะข่ายเมื่อกี้นะฮะกล้องแตกแน่นอนนะครับ
แนว แนวสองและสองหนึ่ง
ยังไม่สดโอ้ยกเข้าไปปอนโอ้โห แชร์ด้วยครับ เอฟ ซี โคราชครับ สวัสดีคนรักตะกร้อนะครับสวัสดีคุณไนกี้นะฮะ
สอง
ฝากแชร์กันด้วยนะครับ
คู่นี้ครับดาวรุ่งกันทั้งสองทีมครับโคราช
อยู่กับ
แอดมินรีชาร์ปวงเล็บนะครับ
แอดมินริชาร์ดครับวันนี้ฮะ
สูสีครับ
หน้าสายว่าไงโอ้ปีนเข้าป่าเข้าดงแล้วลูกนี้นะฮะภาษาอีสานบอกว่าเข้าป่าเข้าดงครับลูกนี้
คู่ขี้สูสีแล้วก็เอ้า สิบสองสิบสามครับนี่จากโรงเรียนหนองย่ามานี่เก็บเกี่ยวประสบการณ์
นะครับ โอ้นะครับต้อง
เส้นทางประสบการณ์อาจจะวันนี้สุดยอดครับ
เปลี่ยนฝั่งแล้วครับตอนนี้ฮะ ฝากแชร์ด้วยนะครับ
ฝากวยเก่งครับกรรมการเทคนิคผู้ตัดสินนี่ ทำหน้าที่
สิบเอ็ดต่อแปดครับนะฮะมาดูเกมเสิร์ฟของน้องปื้มโคราชครับ
ถือว่า
เสิร์ฟโอ้โหหยอดหน้าซ้ายว่าไงยังอยู่ครับโยกเข้าไปเยาวชนหนองยาหมาโอ้โหติดเกี่ยวปื้มโคราช
ครึ่งทางมา หนองย่ามา อยู่แล้วก็
อักเข้าให้โอ้โห
มาจบเกี่ยวลูกนี้
แม่เดินเข้ามาเกี่ยวเลยครับปื้มโคราชครับ
โอ้โห บันไม่บรรยะบรรยังครับเก็บแล้วก็เกี่ยวแล้วก็มา
โอ้สุดยอดครับลูกนี้นะฮะเกมเกี่ยวแล้วก็เกมเกมเตะเองเลยครับ
ปิดสกอร์ ทำดีครับ
ปื้มโคราชครับ
รอบรองชนะเลิศชนะ
มาวันนี้ดีเหลือเกินครับปื้มโคราช
ไปชิงชนะเลิศพบกับ
นะฮะ
โพชัย
น้องๆเยาวชนทุกคนต้องดูเป็นตัวอย่างนะครับ
แพ้ในครองอันดับที่สามร่วม
คือการมีระเบียบรักษาวินัยนะฮะ
รางวัล ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินบำรุงทีมครับแชมป์ห้าพัน
บุหรี่
บาท
สิ่งเสพติดไม่ยุ่งนะโอ้โห
รองแชมป์ สามพันบาท สองพัน บาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาท
เตะดีเหลือเกินครับลูกนี้
สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับรางวัลกีฬา
โรงเรียนกีฬาหนองยะม้าครับ จะต้องดูจากเกมเสิร์ฟ
เงินบำรุงทีมแล้วก็ถ้วยเกียรติยศ
จากเกมเสิร์ฟแล้วก็เกม
สำหรับนักกีฬา
ทำนะครับเกมทั้งคู่นะฮะใครจะนิ่งกว่ากันนะฮะ เก้าต่อสิบสองนะครับฝั่งทางนู้นต้องบอกเลยว่าประสบการณ์นะครับและความเก่าฮะ นี่นะครับ
โอ
เทค้ตัวขึ้นเตะง่ายๆนะฮะ
ขึ้นแล้วก็เคาะ
ประสบ
มันเป็นอะไรที่
ประสบการณ์นะครับประสบการณ์นะฮะ
ลงตัว
ผ่านมาเยอะกว่าน้องๆนะครับ
ดีเหลือเกินครับพอดิบพอดีเกินคำบรรยาย
นะครับ สิบสามต่อเก้าครับ
ขยับพื้นที่ จังหวะห่าง
โอ้โห
แตกออกไป นี่
ตะกร้อแตกเหมือนกันเลยครับ
เรียกความมั่นใจมาเหมือนกันครับโรงเรียนกีฬา
นักกีฬาโรงเรียนหนองย่ำม้าครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้สุดยอดนะฮะตัวแทนของร้อยเอ็ด
หนองยามา เติมเต็มจาก รุ่นเยาวชน ลูกศิษย์ครูก๊อต
สิบต่อสิบสามครับ ห่างอยู่สามช่วงตัวฮะ ว่าไงครับปื้มโคราชยกจากหลังคอร์ดเลย
โยงไปที่หลังแล้วก็ยกเข้ามาโอ้โห
โอ้โหยกตะกร้อครับ เข้าจุดนัดพบเลยฮะ
เหมือนกับโยนมา
ยกตะกร้อไม่หมุนนะครับปื้มโคราชนะฮะยืนยกอยู่หลังคอร์ดเนี่ยโอ้โหเข้าจุดนัดพบเลยครับ
เจ้าบอลเจ้าปื้ม
ถ้ายกแบบนี้พี่แมวก็หายเหมือนกันเลยครับโอ้โหยกง่ายมากนะ ยกตะกร้อ
ลูกมันไวครับลูกมันเร็วดูไม่ทัน
โอ้โหว่าไงเปิดเยาวชนเรายามาโชว์หน่อยลูกนี้โอ้โห
เปิดเพจ แอดมินรีชับ ตะกร้อบ้าน
เบอร์สิบสองครับ
บ้านบ้าน
มาแล้วครับความหนักความแรง
คนรักตะกร้อครับเพจตะกร้อแอดมินรีชับ
ครูก้องบอกว่า เหนื่อยฮะต้องไปเป็นมือกล้องแล้วครับตอนนี้ครูก้องไปเป็นมือกล้องแล้วครับ
สร้างสรรค์ ส่งเสริมการ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยฮะแอดมินเจมส์ตะกร้อเบบีนะฮะสุดหล่อของเรานะฮะ
วันนี้ แอดมินเจมตะก็เบบี
แล้วก็แอดมินรีชาร์ป นะฮะ อ่ะเข้าให้โอ้โหเตะฉีกซ้ายฉีกขวาฮะ ไม่ให้ได้เกี่ยวเลยครับ
ผมหมดแรงบรรยายแล้วพี่
นะครับทุกคนกลับบ้านเหลือแต่แอดมินนะครับบรรยายนะครับจนคู่สุดท้าย
ปาดมครับ ไอ โอชิมีเยอะไหม
เอาแชร์ด้วย
ชิมีเยอะไหม โอชิ
โอ้โหยัดหยอดมาลูกนี้โอ้ยปิ้น
หมดแล้วเหรอ
เป็นแต้มหรือเปล่าโอ
ยังกู้ได้อยู่แล้วโอ้โหลูก้นี้
ฮะ
โอ้โห
แก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับ
ช็อตนี้นี่
เยาวชนหนองย่ามาครับ
เป็นลูกแก้ไขถือว่าทำได้ดีครับหมายเลขสิบสอง
ทำได้ดีจริงๆครับลูกนี้นะต้องบอกว่า อยากจะ
หนัก
เสียแต้มนะครับ
นี่ โรงเรียนกีฬาหนองยามา
กลับกลายเป็นได้แต้มนะฮะ โรงเรียนหนอง ย่ามานะฮะ ไม่ข้ามครับแจกแต้มครับลูกนี้
ก็ อาจจะมีผิวไหวอาจจะไม่ลงตัว ส่วนเรื่องดำนะครับ
ฝั่งทางนู้นแอดมินรีชาร์ปส่งเข้าประกวดเองนะครับน้องๆมาจากโคราช
รอบรองชนะเลิศ
ว่าไงลูกนี้โอ้โห ออกครับลูกนี้ โอ้ทางคุณทางคุณคือขาอันคักแต่ว่า เกม
กัญชา
สิบสามต่อสิบหกครับตัดหน้าซ้ายว่าไงปื้มโคราชยกง่ายๆปอนอ้าเข้าให้โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนะครับหมุนรอบตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะฮะเจ้าปอนโคราช
เจ้าปื้มยกมา
นะครับ สิบเจ็ดต่อสิบสามครับ เริ่มห่างไปแล้วครับไม่ข้ามครับลูกนี้ ใส่สกอร์ให้กับ
ยังอยู่ครับ
เยาวชนหนองยะมาครับ
ไม่ ดูไม่ออก ใครเป็นใครต้องดู จะเข้าโซนพื้นที่สกอร์อันตรายในช่วง
สิบสี่ต่อสิบเจ็ดตัดหน้าซ้ายโอ้โหว่าไงหลังเท้าอู้แน่นเหลือเกินครับโยกเข้ามาหัวเสาโอ้ติดโยก
เกี่ยวแล้วก็ลูกนี้
เป็นแต้มหรือเปล่า สันแรก
โอ้ยไม่น่า ไม่น่าเชื่อครับลูกนี้
โอ
เกี่ยวแล้วก็แกะไขแล้วก็
้ เกี่ยวสวยมากครับเมื่อกี้นะฮะ
ยกมาดีนะครับ แต่จังหวะสุดท้ายนี่มัน
จังหวะที่จะได้แต้มคือเตะออกเองครับ
อาจจะเป็นลนลานลูกออกเส้นหลังไป
โอ้ย เยาวชนหนองยามาพลาดแต้มครับลูกนี้นะ
หมายเลขสิบสองครับ
เบอร์สิบสองชื่ออะไร น้องอะไรนี่ครับ
เบอร์สิบสอง ชื่ออะไรนะ
ผมผมจำชื่อไม่ได้ครับพ่อนะครับ
ได้แต้มเมื่อสักครู่นี้จะอยู่ในเกม
นะครับผมต้อง ต้องบอกได้แค่ว่าเป็นเยาวชนนะเป็นเยาวชนและเป็นนักเรียน
อีกยาวอยู่
เด็กสิบห้าสิบห้าปี
อายุสิบห้าเองนะฮะ พัฒนามากเลยนะครับสิบสามสิบสอง
เบอร์สิบสองชื่ออะไรนี่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาเตะ
โอ้
โต้
ดูลูกไวลูกเร็วดูไม่ทันครับแอดเกมแอดมิน
น้องโต้น้องโต้
ผมจะตั้งชื่อให้เองเลยนะครับ
เพจตะกร้อตะกร้อ
ถ้าผมไม่รู้ผมจะตั้งชื่อให้เองเลยนะครับ
เบบีนะครับตะกร้อบ้านบ้านแอดมินลีชาร์ป
โอ้
นะครับคน
นะฮะ
กีฬา นะครับดู ไลฟ์สดดูการถ่ายทอด
ปอน ว่าไงครับเบอร์สิบสามยกเข้าไปเบอร์สิบสองเยาวชนหนองย่ามาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยลูกนี้บิดตัว
โอ้โหเตะดีมากนะครับ เตะดีจริงๆ
สุดยอดเลยครับ
ทำดีครับ สกอร์นี่ตามหลังอยู่
ตัวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยครับโอ้ต้องบอกว่าเตะรอบตัวนะฮะ
สีส้มๆ
สิบหกต่อสิบเก้า
สิบหกต่อสิบเก้าว่าไงเจ้าปอนนี่ยกเข้าทางซันแบ็กนี่ไม่มีซันแบ็กนะฮะ เตะออกเองครับลูกนี้นะครับใส่สกอร์ให้กับน้องๆเยาวชนหนองยะมาครับ
เอาละครับ
โอ้โหนะครับ
ฮึกเหิมนะครับ
นี่เพจใหม่นะนี่
เพจใหม่ใสแจ๋ว
มุ่งมั่นเข้าสู่เกมนะครับ มุ่งมั่นปั้น
ดีแล้ว
คือ
ชัย
มันกัด
การมองเห็นมันดีขึ้นนะ
การการมองเห็นแล้วก็ภาพเสียงทุกอย่าง
จะเป็นผู้กำชัยจะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ปอนโคราช สมแล้วที่เดินทางมาจากโคราชครับนะฮะเตะเขี้ยวเหลือเกินนะฮะทั้งปื้มปอนนะฮะ ตะกร้อนะครับ เกมไม่เกมแมตช์ถอยคู่ที่หนึ่ง
หายใจเฮือกสุดท้าย
ดูเกมเสิร์ฟของน้องปื้มโคราช
ปิดเกมได้หรือเปล่าโคราช
โอ้โหไม่ข้ามครับ นะครับ สีเสื้อเยาวชนหนองย่าม้านะฮะเจอกับสีเสื้อแอดมินิชาร์ปนะฮะคนรักตะกร้อครับบักนุน
ขยับสกอร์ ขยับตาม หลังขึ้นมา เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ ไม่มีเวลาให้ตัดสินใจนะครับ
น้องน้องเขาดีขึ้นเยอะนะ น้องน้องปอนนะ
ดอลลาร์ครับ
มาเข้ากลางว่าโอ้โห
ต้อง ทำไหมเอาแล้วครับ
ไล่ขึ้นมาแล้วครับ
แต้มนี้นี่ก็ โอ้โห
เรื่อยๆนะครับ โอ้โหนะครับ ต้องบอกว่า
มาหายใจลดต้นคอครับ
บอกไม่ถูกนะครับ
จะโกงตาย
เกมกดดันนะฮะ
นะครับได้หรือเปล่าครับ
ว่าไงครับแอดมินดีชาร์ปจะรับได้ไหม
ครับครับผมพอดีค่าไล่สดอยู่เราใคร
โกงความตาย
นะฮะอย่างปอนปื้มนะครับ
โรงเรียน
โอเคครับ
กีฬา
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
สิบเก้าต่อยี่สิบ ว่าไงลูกนี้ ก็กดดันมันโอ้โหว่าไง
เปิดไปที่แล้วก็เข้าจุดลูกนี้โอ้โหทำดีเหลือเกินครับทำดีเหลือเกินครับแต่ยังไม่เพียงพอสำหรับ
โอ้โห โอ้เกมแล้วครับ โอ้โห ปอนปื้มนะฮะ
ที่จะเข้าชิงชนะเลิศนะครับโรงเรียน
สีเสื้อแอดมินรีชาร์ปนะครับชนะ
กีฬาหนองย่ามานะครับ
โรงเรียนเทศบาลหนองยะมาไปนะครับ
ก็พ่ายไปนะครับสิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับก็ทำ
สิบ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าแต้มนะครับผมจะขอปิดไลฟ์
นะครับขอ
เยี่ยมยุทธ
สดไปก่อน
ตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวกลับมานะครับในคู่ชิงชนะเลิศนะครับอีกสักครู่หนึ่งครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับวันนี้อาจารย์ วรพงศ์ปทุมเมฆ ฝากอ้วนเก่งครับทำงานหนัก ตลอดทั้งวันนะครับ